เข้าไป
ไม่
ตากองแกง
มันโตโหทีละ
ไม่ของกูอันนั้นเรียบร้อยแล้วกูทำแบบนี้บ่อย
งูเด้องูงูงูข้างหลังงูเด้อ เฮ้ยเฮียใส่หัวกู มึงปวดเขาบ้างเนี่ย
โอ๊ย
เขามันตีกับยางอ่ะ
ก็มีนะก็มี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  มุดเข้าไปอีก เอามามุดเอามุดแดงใครไหน
นิดเดียวนิดเดียว อีกห่วงเดียวน้องอีกห่วงเดียวที่สองแล้วเปิดตา ดึงผ้าบนคอคอ
ไม่เปิดตาไม่เปิดเลย
ที่สอง
ไอแมวมายัง
ผู้หญิงน่าจะเป็นชั่วโมงนะครับ
ก็ไม่ได้
มันเป็นเบิร์ดบอกเหยียบ เชื่อเลยจมูกกู จะจ้า
เมื่อกี้มันจอกันโคตร
มันมาจอจันโพดบางหันมันอาจจะ ลงฐาน
ลงอยู่เพราะว่าในเส้นนั้นมันบ่เลี่ยงมันสาบไปเบิดเลย
คือมันลงฐาน แต่ของขนาดจะไป ทางไหน
ฉันมาถือมันนาทีมาจบกันแบบนี้มันปลายไปแสดงว่าไปบ่
กูตั้งดาบเงี้ย ว่าเนี่ย ตั้งไปเลย
เดินนอน
แล้วบอก กูกลัวไม่เห็นมาเลยกูตายเลยช่วงกูเลยไปก่อน เอามือไปชนตีไอ้เหี้ยนั่นกูมองเห็นทุกอย่างเลยตอนแรกกูเชื่อหนูอยู่ว่าทำ
ด่างเต้นยับเป็นปัดเข้ากระดาษ ขาวอย่าง
อ่านคำสั่งแกแล้ว
จากการมาโทรศัพท์ของมันป่าล้วนเนาะล้วนแล้วก็ไปยวนเก่า ไม่
บอกพี่พูดกับบอกพี่
ตัวเบาอยู่ได้อยู่มันไม่หมุนอ่ะได้อยู่
เอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อน
เอาตีเลย ถึงไหม ลงมา ไม่หมุน
คนไหนกับคนไหนคนไหนไอ้ที่มันปีน
มันไม่หมุน
ไงที่มันพูด
แค่นี้เอง
ไปเลยนี่ปีน
ครูครับอยาก อ่ะไปคนต่อไป
ครับกลุ่มละ3 คนกับพ่อหรอมั้ง
กินบ่ก็ กินบ่น้ำเย็น แบ่งกันเอา
นะคะ ยังไม่ขึ้นเลย ได้ไหม
โอ้ย
ยังไม่ได้ โอเคขึ้นไปอีกตัวนี้ขึ้นเลยขาขึ้นเลย ขึ้นได้
ยืดขึ้นไปมันสูง
เขาจับให้อยู่
จับอยู่ครู
เออ
ไปที่เลย
เออ ใครอยู่บนยนต์เสนาผาคู่เธอนะ
ก็ไม่มาจับเชือกให้เพื่อน
ไป อย่าให้โดนตะข่ายนะอย่าให้โดนตะข่ายนะอย่าให้โดนตะข่ายนะถ้าโดนตะข่ายนี่ได้ส้มนะอย่าให้โดนนะอย่าให้โดนนะ
ไม่ถอดรองเท้าเลย ไปหลังโต๊ะ
ให้หัวโดนตะข่ายนะ ไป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 เร็วเร็วเร็วมองดูพระจันทร์ด้วยพระจันทร์อยู่ตรงไหนหาพระจันทร์ให้เจอ พระจันทร์อยู่ไหนพระจันทร์อยู่ไหนมองดูด้วยเห็นไหมพระจันทร์ เห็นไหมเห็นใช่ไหมโอเค
เห็นครับเห็นตะข่ายเต็มเต็มเลยครับ กับพระอาทิตย์
ไปคนเดียวได้ไหม
ไปสามเลยได้ไหม
หัวโดนตะข่ายนะโดนตะข่ายนะไป มองดูด้วยมองดูพระจันทร์ด้วยเห็นยังเห็นยัง เห็นพระอาทิตย์เหรอ เดี๋ยวนี้ซ่อมอีกรอบนึง
อย่าเพิ่งสะบัดนะอย่าเพิ่งสะบัด
มองดูพระจันทร์ด้วยมองดูพระจันทร์ด้วยพระจันทร์อยู่ไหนพระจันทร์อยู่ไหน
ไม่เห็นครับเห็นแต่ต้นไม้
มองดูมองดู
เห็นกลับมาใหม่ไหนเห็นกลับมาใหม่
เห็นกลับมาใหม่อีกรอบนึงเห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
เออเพื่อความสนุกเพื่อความสนุก
มองดูมองดู
อย่าให้หัวโดนตะข่ายเอา จัดการมัน
เอาไปไป
กูบอกว่าอย่าทำแบบนี้น้ำมันเข้าปากกู
เอา ขาโดนตะข่ายเอาขาลง
โดน
ไปสองคนไปทีละคน
อยู่ฝั่งไหนก็มา เร็ว
เอาหัวลง อย่าให้ขาโดนตะข่ายจับหัวโดนตะข่าย
หัวลงหัวลง
อันนี้หัวโดนไม่โดนหัวโด
ระวังไม้ระวังไม้
เอาหัวลงอีก มันโดนตะข่าย โดนไม่ไป
ดีเอาลงดีๆเอาลงดี
รอดอลงนะ
หมอแม่หมอแม่หมอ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 
ไม่มีอะไร
หนอนแล้วข้างหลังมีหนอนตัวนึงหมอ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 จับเชือกไปจับเชือกจับเชือกอยากจะบอกว่า
อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือตามเชือกไป
เออนี่นี่นี่หมอบยังมาหมอบลงไป หมอบหมอบ
เอาไปตามเชือกไป
ไปตามเชือกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆข้างหลังมีหนอนตัวนึงข้างหลังมีหนอนตัวนึง โอ้ยแม่ติดออก
อุ้ยไปให้ตรงวะ
บอกแล้วหมอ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 
จับเชือกจับหาเชือกทางซ้ายทางซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
ทางซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ
ไอ้ซะหน่อยไอ้ซะหน่อย
ไปเร็ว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 มันสิหอดแล้ว
ของแป้งไว้หมอแม่หมอแม่หมอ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 นอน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  หมอ
หมอไปมาไหนไหนนี่
หมอไปไปไหนหมอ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 
จับเชือก
ใจร้ายเกิน พวกนี้ใจร้ายเกิน ใจร้ายมาก
หมอหมอเร็วหมอหมอหมอ
มีนอนระวังไว้
นี่หมอได้คนจะถ่ายนี่หมอ หมอได้
ต้นไม้
หมอ
มองไปมองไป
เริ่มคืออายคือเป็นคนจังซี่เออตีตาย
หมอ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 
ตามเชือกตามเชือกเอามือจับเชือกน้องไป เอาอีกนิดเดียวฮึบ5 เมตร5 เมตรเอาอีกนิดเดียว
หมอหมอ
เอาหมอบลง
หมอบลงหมอบลง
เอาหมอบหมอบลง
หมอบ
หมอบลง
หมอบไปข้างเอ้า
อีกนิดนึงสิพอนอนแล้ว
โอ้รู้สึกว่าเพื่อนให้กำลังใจเยอะมากเลย
มันไม่มีเชือกมันไม่มีเชือกแล้วก็ลุก
เปิดตาเลย
อ้าวเปิดตา
หนอนเต็มทางเลย
ทำไมพวกพี่แย่แบบนี้
ไอ้คนไทยดึงนักดิ
แน่นนะจับแน่นๆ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 แน่นๆแน่นๆ มือแน่นๆนะมือแน่นๆอย่าไปกลัวมั่นใจมือตัวเอง
จุจุ
อย่าปล่อยสองมือปล่อยทีละมือแล้วสลับกันไม่มีตก ไม่มีตก
แห้งๆกว่านี้นะครับ สบาย วันหนึ่งหอดปหกนี่
เกิดมาไม่เคยตกมาก่อน
เกิดมาพร้อม
ไปกระดึบกระดึบ
เออ นั่นละ
ทำไมไม่ให้ลง
ทำอะไร
ไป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 เขารออยู่ไป
ไปเราเนี่ย
บิ๊กแกต้องใส่บิ๊กเออนั่นละ
ไม่ไหมหมดเลย
หมดเลยครับ
หมดเลย
ระวังนะจับเอา
ตรงนี้ก็อีกบ่ครับ
เอามือจับมันเลยไป กลับมากลับมากลับมา
บ่มีเหตุตูดบ่ครับท่าน
ไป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 
น้องใบเตยเหมือนชื่ออมรินทร์ เช็คเช็ค
พี่พัด ขยับห่างมาก็ได้นะลูก อันนี้ก็สี่เอาหมูสามมีเต็นเดียวบ่
ไม่ได้
ครูถ่ายหนูบ้างสิ
ก็เป็นวิดีโอไง
อ้าวครู
เฮ้ยถ่ายรูปเว้ย
ว้าว
ถ่ายวิวเย็นเท่ มาเอาของเข้ามาใส่ป่ะ เอาของเข้ามาใส่ป่ะ
ลูกเสือเนตรนารีนะครับลูก เนตรนารีทางสุรกรรมฝั่งโน้นนะครับ ออกใช้ออกไปเลยเนาะ ลูกเสือการกางเต็นท์กางยาวนะครับเป็นหมู่ตัวเอง ไม่คละนะครับ ทีนี้ หมู่ไหนกองไหนที่แสดงละคร แล้วใช้เสียงหรือใช้ซาว ให้มาแจ้งที่กองบริการลูก ให้มาแจ้งที่กองบริการนะครับ ถ้ามีการใช้เสียงใช้ซาว
เขาก็เอาทานมาใส่เลย เอออย่างนั้นแหละ
เอาทานมาเตรียม
ให้มันติดใหม่ก่อน
เอาอ้ายกับน้องเฮ็ดเบิ้งสิได้กินบ่เขา
กินครับ ผมหุงข้าวทานเป็นได้ครับ
โอ้ใส่หม้อนั่นบ่
เธอเอาทานมาใส่
คือเก่งแท้วะ
เออเปลือกใหม่มันควรเอาอันนี้หน่อยมาลูกนี่
เอานะทานใส่ได้แล้วเอาทานก่อนหน่อยใส่ก่อน ทานก่อนหน่อย เข้าหักซะเนาะ
เออเอาว่างโหลดลูกเอาอันนี้ว่างเลย
ก่อนหน่อยไฟมันยังติดง่าย
เออนั่นแหละ
เอาเทิร์นที่ล่ะ
เอาเทิร์นขึ้นไปเทิร์นพอแล้วพอแล้ว
เออเอานี่ให้อายเฮ็ดให้เบิ่ง
ไอ้ที่ให้เบิ้ง
เอออายเฮ็ดให้เบิ่ง
ว่างหลายๆไว้
ความเปื้อนอ่ะตอนเนี้ย ก็ต้องเจ็บ หาเพื่อนมาเขาก็ไปอาบน้ำบอกมันนอนบอกมันฉัน
พอเหรอพอเหรอ
แอนผัดแอนหมกแอน
ทุกอย่าง
แอนทุกอย่างค่ะ
ขอแค่หน่อยก็พอ
แซ่บ
จริงเหรอ
นัวนะมันนัวใช่ไหม
อร่อย
เออ
จะผัดก็ไม่ใช่
3 บวก 5
3 บวก 10 5ก็เป็น5แล้วเนาะให้4ไปให้4ไป7 คะแนน
ผัดพริกป่น
อะไรนะครับ
ไก่ผัดพริกป่น
ของแท้ครับ
แค่สูตรจาน
ปัดแม็กบีด้วยนะครับพี่
จาน
ปัดออกเป้าอาหารคนนึงอ่ะอันที่ทำ
พอตัวนี้นะอันนี้จานผสมปู
ไอ้นโม
ไก่พริกไทยดำ
ใส่ไก่พริกป่นครับพริกป่น
เอาพริกป่นพริกป่น
โอ้เดี๋ยวค่อยไปอ่านเดี๋ยวค่อยไปอ่าน เรื่อง ไม่มาช่วยก่อนเลย
บอกว่าเขาใหม่ แต่ว่าคุณรู้นะมันแก่ให้รู้ว่าไอ้ คือมันต้องเป็นกินอะไรเราก็เลยได้แบก
แต่พัด
สัมภาษณ์เลยครับมึงหันหน้านี้มีกัน
ว่าขาดน้ำปลา
ยังคงของใส่น้ำปลา
เอาบ่ล่ะ
ใส่ดอก
ป้า
มันมีซีอิ๊วเนาะถ้าใส่ซีอิ๊วเนาะ
ซอสละมีซอสอยู่บ่ มีซอสอยู่บ่
บ่มีดอก
มีซีอิ๊วเว้ยนั่นนั่นท้าคนนั้น
เฮ้ยได้ขอดใครเว้ยคนบ่ไปดีละ
เสียตาเลยกู
สุกหรือยังข้าวอ่ะ
ย่างคู่
คือประเทศในหุงเขาอยู่
เจ้าหมีอยู่
สุกแล้วค่ะ
นี่สุกอยู่ใส่เขายังเป็นเม็ดอยู่ อันนี้ทำอะไรคะ
ต้มไก่ค่ะ
ต้มไก่ใส่กระทะ
แมน
คนที่จบด้วยสู
มาแล้วนี่เหี้ยนี่อย่างไป
ดูบอกสนใจใครเลยเนาะ
พบกับพ่อครัวหัวป่า
พ่อครัวหัวหมา ประมาณนี้ยังนี่
เฮ็ดบ่เป็นบ่เป็นบ่เป็น
ก็หากันเลยล่ะ
ไม่ครูมันซื้อมาเป็นกำด้วยไงก็เลยเอามาเลย
เยี่ยมมาก เป็นวิถีชีวิตที่ดี
ถ่ายวิดีโอแถม
กับข้าวที่เกือบแสนอร่อย
มีเกลือด้วย
เปิดข้าวหน่อย
ไอ้แย่อยากอ้ายอ่ะ
ข้าวที่
เกือบจะสุก
เกือบ
จะเป็นข้าวต้ม
เกือบจะเป็นข้าวต้ม